แต่อย่างพี่ลำไยแกก็ร้องมาได้นานจัดๆก็ไม่รู้แกร้องอยู่ได้ไงตั้ง9 ปี อันนี้คือสุดยอดเลยนะอันนี้พูดเฉยๆนะครับว่าแบบว่า คือร้องด้วยเต้นด้วยคืออันนี้คือไม่เคยพบเคยเจอ หายากจัดๆนี่คือแบบว่า ร้องแบบ ร้องแล้วเสียงไม่ตกแล้วก็ เต้นเก่งด้วย
โอ้โห คุณผู้ชมครับจากคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าบอสอดีตแดนเซอร์ของลำไยไหทองคำเนี่ยเรียกได้ว่าชมหมดเลยนะบอกว่าร้องเก่งเต้นเก่งสุดยอดมากทำได้ยังไงนะร้องไปด้วยเต้นไปด้วยแต่เอาจริงๆเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบอสเนี่ยก็ชมจริงคือเรื่องจริงเนี่ยหลายคนก็มีการพูดเหมือนกันบอกว่าลำไยเนี่ยคือที่สุดแล้วสำหรับการร้องไปเต้นไปนั่นเองแล้วก็ใช้พลังเสียงแบบโอ้โหไม่มีตกเลยจริงๆนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นท่าเด้งท่าอะไรก็แล้วแต่ลำไยเนี่ยได้มีการร้องไปด้วยเต้นไปด้วยแต่ว่าหนึ่งสิ่งที่หลายคนจับสังเกตได้เนี่ยก็คือว่าเสียงของลำไยเนี่ยไม่มีตกไม่มีหลุดเลยนะครับไม่มีเล็ดลอดไปได้เลยสำหรับเสียงที่มันจะหายไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องยอมรับในฝีมือลำไยจริงๆแต่ว่าใดๆแล้วเนี่ยนะฮะบอสออกมาชมขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยมีคู่จิ้นเกิดขึ้นก็คือบอสลำไยที่มีแฟนคลับนะกลุ่มบางกลุ่มจับจิ้นกันนั่นเองนะหลังจากที่มันเกิดมรสุมดราม่าก่อนหน้านี้นะซึ่งมาถึงวันนี้เนี่ยมันจากหน้ามือพลิกเป็นหลังมือแล้วนะครับคุณผู้ชมไม่มีดราม่าแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าจับบอสอดีตแดนเซอร์เนี่ยจิ้นกับลำไยแล้วก็ถ้าใครติดตามเนี่ยก็จะเห็นว่าเวลาบอสขึ้นไลฟ์เนี่ยลำไยเองเขาก็จะมีการเข้ามาเปย์ของขวัญต่างๆนานารวมถึงลำไยขึ้นไลฟ์เสร็จปุ๊บเนี่ยนะบอสก็จะมีการเข้าไปเปย์ของขวัญด้วยเหมือนกันนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการขึ้นไลฟ์คู่ด้วยก่อนหน้านี้อันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่บอสเนี่ยได้มีการชมลำไยในการร้องเก่งเต้นเก่งนะฮะสุดยอดทำได้อย่างไรเดี๋ยวเราไปดูคลิปบอสชมลำไยกันหน่อยฮะ
แต่อย่างพี่ลำไยแกก็ร้องมาได้นานจัดๆก็ไม่รู้แกร้องอยู่ได้ไงตั้ง9 ปี อันนี้คือสุดยอดเลยนะอันนี้พูดเฉยๆนะครับว่าแบบว่า คือร้องด้วยเต้นด้วยคืออันนี้คือไม่เคยพบเคยเจอ หายากจัดๆนี่คือแบบว่า ร้องแบบ ร้องแล้วเสียงไม่ตกแล้วก็ เต้นเก่งด้วยเป็นคนเต้นแล้วแบบ เต้นไม่ใช่แบบไม่ได้เป็นคนเต้นแบบว่าเข้าใจสไตล์ในที่แบบลึกๆเนาะทุกคนแต่ว่า ถ้าบอกอะไรก็คือก็เก็ตทำในสิ่งที่ ทำแล้วแบบไม่ ทำแล้วดีไม่น่าไม่ได้แบบ ไม่ได้เอ้ยทำแล้วดูไม่ใช่อะไรเงี้ยทำแล้วดูคืออยู่ อันนี้แบบว่า อันนี้คือแบบหายากจัดจัดเพราะว่า อย่างหลายคนหรืออะไรก็ตามเนาะมันเขาก็ต้องใช้ backing อะ แต่ว่าด้วยความนักร้องที่เป็นนักร้อง เวทีอะไรอย่างงี้มาก่อนก็น่าจะเรื่องเสียงนี่คือ สุดยอดแต่ว่า ความพิเศษก็คือลองแล้วเต้นไปด้วย บิวอัพไปด้วย แล้วก็ร้องทุกวัน แล้วก็ งานเยอะด้วยอะไรเงี้ย อันนี้แบบว่าสุดยอด control ไมค์อะไรเงี้ย เต้นไปแบบ แต่ว่านี่เอาจริงนะเป็นไอดอลคนหนึ่งเลยนะ เพราะว่านี่แบบว่าดูแบบสังเกตอยู่แต่ว่าก็จับจุดไม่เป็นหรอกแต่ว่าไอดอลคนหนึ่งเลยเรื่อง ร้องแล้วเสียงไม่ตกแล้วก็ เต้นได้ เต้นแบบเต้นโดยใช้แรง เต้นให้ดูแรงแต่ว่า แต่แยก isolation แยกสัดส่วนเป็นอะ เขาเป็นคนมีพรสวรรค์ก็จริงนะ ใช้คำว่าพรสวรรค์ได้เลยนะเพราะว่า ไม่รู้ผมไม่รู้เขาฝึกมาขนาดนั้นไหมแต่ว่า หนึ่งคือร้องแบบ get เวลาจะร้องอะไรคือ get อะ แบบ get สิ่งนั้นอะ ก็คืออะ ร้องแล้วไม่ขัดหูว่าแบบเอ้ยร้องทำไมวะไม่ต้องร้องก็ได้อะไรเงี้ย ร้องแล้วใช่เลยอะไรเงี้ยแบบแต่ละเพลงคือเอามาเล่นหรือไม่ขัดหูเลยประมาณนั้นทุกคน ผม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ ไปเอาอะไรมาจากไหน เสียงพี่เขาก็ดีใช่ใช่ใช่ เสียงดีด้วยทุกคนแบบว่า หมายถึงถ้าไม่เจอกับตัวก็ หรืออาจจะไม่ใช่ช่วงกระแสอะไรก็ นี่ก็คือแบบว่านักร้องไอดอลอีกคนเลยนะถ้าจะเอาจริงๆอ่ะ เพราะว่าที่เห็นอ่ะคือเกาหลีไง ที่ร้องแล้วแบบ อาจจะเสียงไม่สั่นแต่ว่าเราไม่เคยเจอตัวจริงว่า หมายถึงเราไม่เคยดูคอนเสิร์ตว่าแบบเขาร้องแล้วเสียงไม่สั่นอะไรไงแบบ เพราะใช้อะไรช่วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเราเคยดูแต่วิดีโออ่ะ แล้วก็อาจจะมี backing track อะไรเงี้ย แต่ว่า energy แบบว่า พี่ลำไยเขาสุดยอด พูดวนทำไมวะเนี่ย น้องเขาถึงอยู่มานานไง ก็จริงนะอยู่มานานจริงๆนะตั้งแต่ผมแบบ ผม ผู้สาวขาเลาะผมมันอายุเท่าไหร่ทุกคน ผมยังจำได้ว่าผู้สาวขาเลาะเนี่ย เขาเป็น Wonder Woman มาฟังภาษาอีสานได้ไหม ฟังได้ครับฟังได้ ฟังออกบ้างบ้างนะครับทุกคนเพิ่งจะเริ่มเข้าใจในภาษาอีสาน หมายถึงว่าฟังเข้าใจเฉยๆพอจะแปลได้แต่ว่าไม่สามารถแบบ อ๋อแล้วก็เขาเป็นธรรมชาติดีทุกคนเขาแสดงออกมา ก็จริง แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือเรียกว่าไงเขาพี่เขาเป็นคนมีมาดแบบว่า แบบ มาดอะ